Zoom Fund Flow นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเริ่มต้นปีแบบนี้เนี่ยนักลงทุนรายใหญ่สถาบันต่างชาติเขามองเหตุการณ์เรื่องของสงครามครั้งนี้อย่างไรนะคะ มันมีนัยยะอะไรเปลี่ยนแปลงไปทั้งในแง่การปกครองการเมือง ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ หรือแม้กระทั่งการแย่งชิงนะคะ Product สำคัญระดับโลกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวในมุมของนักลงทุนรายใหญ่กันนะคะ กับทางคุณชาตรี SCB CIO นะคะ คุณชาตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ เริ่มต้นปีเราก็เปิดฉากมาด้วยสงครามกันเลยนะคะ เป็นสงครามที่เห็นสัญญาณกันมาแล้วตั้งแต่การเคลื่อนพลตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ แต่รอบนี้เนี่ยทำให้นักลงทุนเองกลับกลายเป็นว่าอยากทราบเลยนะคะว่ารายใหญ่อะเขามองเรื่องของความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ กับเรื่องของ supply ล้นโลกในตอนเนี้ยควรจะเวชน้ำหนักไปด้านไหนมากกว่ากัน
ครับก็ถ้าเรามองในมุมของภูมิรัฐศาสตร์ก่อนนะก็ต้องบอกว่าการบุกโจมตีเวเนซุเอลาของอเมริกาเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้นะแล้วก็มันทำให้เกิดความไม่แน่นอนมากขึ้นในแง่ของการเมืองด้านภูมิรัฐศาสตร์เพราะว่าอเมริกาบุกเวเนซุเอลารอบนี้เองเนี่ยก็คงจะมีคำถามเพิ่มเติมว่าเอ๊ะแล้วมันจะจบอยู่แค่เวเนซุเอลาไหม
อืมอืม
จะไปที่อื่นหรือเปล่าเพราะว่าทางสหรัฐเองก็เริ่มพูดพูดถึงเนาะเกาะกรีนแลนด์ซึ่งก็อยู่ภายใต้อาณัติของเดนมาร์กรวมถึงโคลัมเบียด้วยใช่ไหมฮะที่ที่สหรัฐเองก็พูดถึงว่าประเทศเหล่านี้มีความสำคัญใกล้ชิดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เองหรือว่ายุทธศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอเมริกาเองเนี่ยมันก็ทำให้ความไม่แน่นอนในจุดนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะว่าเอ๊ะบางทีเราเห็นสงครามในตะวันออกกลางสงบไปแล้วใช่ไหมสงครามในรัสเซียยูเครนก็เริ่มคุยกันอยู่แต่มันกลายเป็นว่าไอ้ความเสี่ยงอื่นๆเองเนี่ยมันก็ยังมีกระจายกันออกไปแต่วันนี้เองเนี่ยจากภาพที่เรื่องในเวเนซุเอลามันจบได้เร็วนะมันก็ทำให้ความกังวลไม่ได้ลุกลามออกไปมากแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นเรื่องของการจัดระเบียบในทวีปอเมริกาเหนือใต้ซะมากกว่าทำให้ความกังวลเองยังไม่ส่งมาในตลาดตอนนี้นะจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นเองก็ตามเนี่ยไทยก็ดีภูมิภาคอื่นๆก็ดีเองเนี่ยก็ยังปรับตัวในเชิงที่เป็นบวกอยู่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อเมริกาเริ่มปฏิบัติการนอกเหนือจากเวเนซุเอลาเนี่ย
ค่ะ อืม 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 อืม
ซึ่งเวเนซุเอลาเนี่ยบางส่วนอาจจะคาดการเอาไว้แล้วนะเพราะว่าขู่กันมาล่วงหน้านานแต่เรื่องอื่นๆยังเป็นประเด็นใหม่เองเนี่ยถ้ายังไม่มีประเด็นเพิ่มเติมก็อาจจะไม่กังวลแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มแรงขึ้นอย่างเริ่มจะไปโคลัมเบียเริ่มไปเกาะกรีนแลนด์อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ความเสี่ยงตรงนี้เพิ่มขึ้นมาได้นะก็นี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปแต่ในปัจจุบันเองนะนักลงทุนก็ยังถือว่าเป็น
ค่ะ อา
benefit of doubt เนาะก็ยังไม่ได้กังวลมากนะคิดว่าจะจบอยู่แค่ตรงนี้ก่อนอันนั้นในเชิงภูมิรัฐศาสตร์
อืม ค่ะ
แต่ implication ของการที่สหรัฐ บุกเวเนซุเอลาก็มีต่อเหมือนกันเพราะว่าเวเนซุเอลาเองเนี่ยเป็นแหล่งน้ำมันดิบสำรองขนาดใหญ่ของโลกนะฮะ
อืม
มากกว่าซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ปริมาณผลิตน้ำมันเองจริงปัจจุบันเนี่ยเขาผลิตอยู่แค่แปดแสนบาร์เรลต่อวันนะแต่ว่าสมัยรุ่งๆเนี่ยเขาเคยผลิตปีละสามล้านสองแสนบาร์เรลต่อวันนะนะเพราะงั้นเนี่ยรอบนี้คนก็เลยเก็งกันว่าเออถ้าอเมริกาเข้าไปบุกเวเนซุเอลาแล้วทรัมป์ก็พูดชัดว่าจะผลิตน้ำมันออกมาโดยให้บริษัทน้ำมันของอเมริกาเองเข้าไปช่วยในการผลิตเองเนี่ยมันก็จะทำให้
ค่ะ อืม
supply ของราคาน้ำมันในตลาดโลกซึ่งปัจจุบันมัน oversupply อยู่แล้วเนาะประมาณสักสามล้านบาร์เรลต่อวันเองเนี่ยถ้ามีการเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งล้านบาร์เรลสองล้านบาร์เรลจากเวเนซุเอลาเองเนี่ยก็จะทำให้ไอ้ supply มันล้นมากกว่าเดิมนะแล้วก็ทำให้ไอ้ความเป็น
อืม
unity ของ โอเปก เองที่ก่อนหน้านี้ก็เคยรวมตัวกันควบคุมราคาน้ำมันได้เนี่ยพอมี
อืม
supply ใหม่เข้ามาหลักล้านบาร์เรลแล้วอเมริกาคงไม่สนใจข้อตกลงของ โอเปก หรอกใช่ไหมก็ทำให้ภาพของ
อืม ๆ
โอเปก เนี่ยก็อาจจะมีอำนาจน้อยลงในแง่ของการ control ราคาน้ำมันอย่างนั้นเองระยะยาวราคาน้ำมันเองก็มีแรงกดดันมากขึ้นเนาะจากที่มัน
โอ้
oversupply อยู่แล้ว supply ใหม่ที่จะเข้ามาแล้วก็ unity ของ โอเปก ที่อาจจะดูแล้วน่าสงสัยมากขึ้นเมื่อเวเนซุเอลากลับมาผลิตน้ำมันใหม่เยอะๆเนี่ยนะฮะผมว่าประเด็นพวกนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันเองมันก็ในระยะยาวเองมันก็อาจจะถูกกดดันในทิศทางที่มี supply เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะซึ่งก็
อืม
อาจจะดีกับเงินเฟ้อโลกนะฮะในแง่ของ inflation ต่างๆเองจากราคาน้ำมันเนี่ยก็จะลดลงแต่ว่าในแง่ของผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับน้ำมันเองก็ต้องจับตาดูนะว่าถ้าราคาน้ำมันมันอยู่ในทิศทางที่เป็นขาลงเองเนี่ยแล้วผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ shale oil ก็ดีหรือผู้ผลิตน้ำมันที่ต้นทุนสูงก็ดีเองจะทำยังไงกับเรื่องนี้ต่อไปนะฮะ
อืม ค่ะ คุณชาตรีมันมีประเด็นเรื่องของการที่ทรัมป์เองก็ชัดเจนในแง่ของการนำบริษัทนะคะ น้ำมันในฝั่งเขาอะมาดูแลเลยแหละ ใน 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 ในหลังจากสงครามในครั้งนี้นะคะ นั่นหมายความว่าอิทธิพลที่มันเกิดขึ้นต่อบริษัทน้ำมันของสหรัฐ เพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งลามมากขึ้นหรือว่ามีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นไหมคะ กับการที่สหรัฐได้มากุมบังเหียนตรงนี้อะค่ะ
คือการที่สหรัฐเข้าไปบริหารน้ำมันในเวเนซุเอลาได้เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับบริษัทน้ำมันของอเมริกาอยู่แล้วเนาะเพราะเขาได้
อืม อืม
supply เพิ่มในการเอาไปขายแต่มันจะเป็นโทษกับบริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่อเมริกันเพราะว่าก็มี
ค่ะ
supply ใหม่เข้ามาและอำนาจต่อรองอเมริกาก็จะเยอะขึ้นเพราะเขามีอำนาจการผลิตเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม ๆ
ผมก็เลยมองว่าถ้าเราไปดูหุ้นน้ำมันของอเมริกาเองจะขึ้นเยอะเลย
อืมๆ
นะแต่ถ้าเรามาดูหุ้นน้ำมันประเทศอื่นนะ มันก็จะ แย่ลงนะผมว่ามันก็ชัดตลาดก็
ค่ะ
imply ชัดเจนว่าใครได้ประโยชน์จากสงครามในครั้งนี้นะผมว่าคิดว่าเรื่องนี้ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าอเมริกาเองก็เป็นผู้นำน้ำมันมานานมาเสียความ
อืม อืม
มาเสียอำนาจในการควบคุมราคาน้ำมันก็ช่วงหลังจากที่โอเปกมีอำนาจขึ้นมาแต่หลังๆเนี่ยพอได้เวเนซุเอลาไปเพิ่มเนี่ยผมก็ว่าสมดุลของการต่อรองอาจจะเปลี่ยนไปแล้วอเมริกาเองเขาเป็นประเทศที่เขาไม่สนใจเรื่องการควบคุมราคาน้ำมันอยู่แล้วเขาปั๊มเอามาขายตลอดอะเรื่องคุมราคาน้ำมันก็ให้โอเปกดูแลกันไปอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเราจะเห็น
อืม อืม
regime shift ในแง่ของเอ่อ bargaining power แล้วก็ในแง่ของ supply ของโลกด้วยแต่อย่างไรก็ตามต้องเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยมัน over supply อยู่แล้วนะ
ค่ะ อ่า โอเค ปัจจุบัน oversupply อยู่แล้ว แต่พอคุณชาตรีได้มาคุยกันในมิติ ความสมดุลในการต่อรองที่เปลี่ยนไป bargaining power ที่มีการเปลี่ยนไปเนี่ยแหละ เลยทำให้อะถ้ามองเราเรามองภาพหลังจากนี้นะคะ คุณชาตรีมันจะยิ่งทำให้ในแง่ของการตัดสินใจหรือว่า take position นะคะ ในมุมของ โอเปก ด้วยหรือว่า ต่างชาตินักลงทุนอ่ะ investor รายใหญ่เขาจะมองลักษณะหลังจากนี้ยังไง เพราะว่าภาพมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ ต่อในแง่ราคาพลังงานโลก
ผมว่าจุดสำคัญมันอยู่ที่ โอเปก เนาะว่าการผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นของสหรัฐเนี่ย
อืม
โอเปก จะใช้ท่าทีแบบไหน ถ้าเขาคิดว่าเขายังมีอำนาจในการควบคุมราคาน้ำมันได้อยู่เนี่ยเขาอาจจะยอมถอยคือลดกำลังการผลิตขึ้นมาเพื่อจะซับซับชดเชยในสิ่งที่อเมริกาและเวเนซุเอลาผลิตเพิ่ม
อืม อืม
ถ้าอย่างนี้ราคาน้ำมันก็รักษาเสถียรภาพได้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิด โอเปก เขาบอกว่าเขารู้อำนาจในการ control ราคาน้ำมันไปละแล้วก็จะปั๊มออกมาขายแข่งกันด้วยเนี่ยผมว่าอย่างนั้นก็ยิ่งกลายเป็นภาวะที่
อืม
oversupply ใหญ่มันอยู่ที่ท่าทีของ โอเปก เองว่าเขาจะยอมลักษณะไหนรวมถึงกรณีที่ โอเปก ตกลงกันว่าจะควบคุมราคาน้ำมันแต่ประเทศเล็กๆใน โอเปก อาจจะบอกไม่ไหวฉันเล็กกว่าฉันต้องใช้
อืม
เขาอาจจะแตกข้อตกลงก็ได้เพราะงั้น Unity โอเปก เองก็เป็นปัญหาผมว่าเรื่องราคาน้ำมันจากนี้ไป โอเปก จะเป็นตัวชี้นำแล้วเพราะอเมริกาเขาบอกแล้วเขาปั๊มแน่นอนเขาไม่สนใจเรื่องของ supply จะล้นไม่ล้น
อ้อ โอ้ โอเคค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น เวลามีไทม์ไลน์ก่อนการประชุม โอเปก อันนี้ต้องแบบว่าจับตาเป็นพิเศษเลยนะคะ ว่าเขาจะมีการตัดสินใจ
ใช่ใช่
อย่างไร เพราะว่า โอเปก เองก็รู้เหมือนกันว่า position ของสหรัฐก็ไม่ยอมเหมือนกัน ฉันก็จะปั๊มออกมาเช่นเดียวกัน อยู่ที่ว่า โอเปก จะ
ใช่
จะคงการตัดสินใจแบบเดิม หรือจะต้องมีการยอมอ่อนข้อกันด้วย
ครับ
หลังจากนี้นะคะ แต่เมย์ขอถามในเชิงของ ภาพระยะยาวในมิติ การเมืองการปกครองของสหรัฐด้วยนะคะ ยิ่งปีนี้ก็เป็นปีที่จะต้องมีการเลือกตั้งกลางเทอมด้วย แล้วเหมือนทรัมป์เองค่อนข้างที่จะ take position ชัดเจนในหลากหลายมุม ตั้งแต่ปีที่แล้วและเรื่องของสงครามทางการค้า ปีนี้ก็เปิดฉากมาต้นปีเรื่องของทิศทางราคาพลังงาน เพราะฉะนั้น power ที่เขามีในตอนนี้เนี่ย ใน ในมุม ในมุมของ ของ investor เอง รายใหญ่เอง เขา เขามองยังไงบ้างคะกับ การกระทำของทรัมป์ อันนี้เป็นปีที่สองที่เขามาดำรงตำแหน่งค่ะ
ผมว่าตอนนี้ ตอนนี้ยังเป็นยังส่วนใหญ่จะเป็น wait and see นะว่าเรื่องทั้งหมดจะจบแค่เวเนซุเอลาหรือเปล่าซึ่ง
อืม อืมอืม
เวเนซุเอลาเนี่ยเป็นประเทศที่อเมริกาดูแล้วมีผลประโยชน์ร่วมมากที่สุดละ
อืม
โคลัมเบียก็ดีหรือว่ากรีนแลนด์ก็ดีเองเนี่ยอาจจะมีความสำคัญในยุทธศาสตร์แต่ในเชิงเศรษฐกิจเองเนี่ยมันไม่ใช่ความ
อืม
interest อะไรที่สหรัฐจะต้องเข้าไปเสี่ยง
อืม
แล้วเมื่อประกอบกับว่าโคลัมเบียกับกรีนแลนด์เขาไม่มีปัญหาแบบเวเนซุเอลาเนาะเวเนซุเอลาเนี่ยมีประเด็นมานานละที่นานาชาติก็กดดันเรื่องของการเมืองภายในแต่ว่าโคลัมเบียอาจจะไม่ใช่แล้วก็กรีนแลนด์นี่ไม่ใช่เลย
อา ค่ะ อืม
มันแรงต้านของสหรัฐในการเข้าไปบุกอีกสองประเทศเนี่ยมันจะเยอะกว่าเยอะ มันก็ต้องชั่งใจดีๆผมว่าคิดว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ถึงกังวลมากนักว่ามันจะลุกลามใหญ่โตนะก็ยังเชื่อว่าจะจบอยู่ใน
อืม
scope นี้ได้อยู่ถ้าจะมีการบุกเพิ่มเติมมันก็ต้องมีการเขาเรียกอารัมภบทหรือโหมโรงก่อนนะว่าเอ้ยมีความผิดอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะเข้าไปได้นะตามสไตล์ต้องมี
อา ๆ
story นิดนึงอ่ะถ้า story ยังไม่สร้างก็อาจจะยังไม่กังวลกันมากนะ
ค่ะ อ๋อ โอเคเลยเข้าใจว่าเออรายใหญ่เขาดูเรื่องของแบบว่า story ที่เกิดขึ้นอารัมภบทก่อนด้วยเพื่อเป็นแบบ sign
ใช่ใช่
ที่เขาจะสามารถ take position กันได้นะคะอ่ะทีนี้
ใช่
เราได้ได้ทราบแล้วเกี่ยวกับมิติเรื่องของการต่อรองทาง โอเปก กับสหรัฐที่มันจะเปลี่ยนไปต่อในแง่ราคาพลังงานโลกนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือเราเห็นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะคุณชาตรีที่เขากลับมาแข็งค่าตั้งแต่ในช่วงแบบหลังคริสต์มาสแล้วอืม
อืม
ค่ะ
ก็ผมว่ามันเป็น cycle เนาะดอลลาร์นี่อ่อนค่ามากเลยปีที่ผ่านมา ถ้าทั่วโลกก็ลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับไทยก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะผมว่ามันเป็น cycle ที่เฟดเองก็ลดดอกเบี้ยมาจนกระทั่งเหลืออีกไม่เยอะละอ่าอาจจะมองกัน
อืม
สองถึงสาม ครั้งใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเองเนี่ยก็ทำให้ภาพของความกดดันของดอลลาร์เองมันก็ลดลงเนาะแล้วยิ่งสหรัฐเองเขาแสดงอำนาจในภูมิภาคมากขึ้นก็เหมือนจะต้องการจะให้เห็นว่าดอลลาร์ยังมีความน่าเชื่อถืออยู่นะเองเนี่ยดอลลาร์ก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เหมือนกันผมก็เลยมองว่าถ้าเราวิเคราะห์เฉพาะตัวดอลลาร์อย่างเดียวไม่ได้พูดถึงคู่คู่เทรดเขาอย่างเงินบาทเนี้ย
อืม ค่ะ
เราก็จะเห็นชัดเจนว่าดอลลาร์แนวโน้มเนี่ยน่าจะเริ่มดีขึ้นละจากปีที่ผ่านมานะแล้วก็ค่าเงินบาทเองเนี่ยก็มีการเลือกตั้งปีนี้เนาะแล้วก็เศรษฐกิจไทยเองก็ยังฟื้นตัวช้าก็ยังทำให้มองว่าภาพระยะยาวเองห้องค้าไทยพาณิชย์เองเนี่ยก็ยังมองว่าดอลลาร์บาทเองเนี่ยมันน่าจะกลับขึ้นไปอยู่แถวๆสักสามสอง
อืม อืม
สามสามได้นะในช่วงที่เหลือของปี
อืม
สองพันยี่สิบหก นี้ก็มองทิศทางของดอลลาร์เนี่ยดอลลาร์บาทเนี่ย rate rate เนี่ยน่าจะ bottom ไปแล้วในช่วงปลายปีที่ผ่านมา
โอ้ อืมนั่นหมายความว่าเราได้พ้น จุด bottom ไปแล้วนะคะในทั้งฝั่งดอลลาร์ด้วยแล้วก็ในฝั่งของบาทบ้านเราด้วยตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาแต่การจะค่อยๆขยับ
ใช่ ครับ
ขึ้นไปเพราะว่าโอ้โหช่วงที่แข็งก็คือแข็งมาแบบแทบจะทั้งไตรมาสเลยนะคุณชาตรีแล้วบทที่เขาจะอ่อนค่ามันก็ต้องค่อยๆอ่อนขึ้นมา มันจะต้องมี situation อะไรเกิดขึ้นในระหว่างทางคะอะการเมืองไหนจะมีทั้งการประชุมกนงไหนจะมีทั้งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นหรือจะเป็นการโยกเงินของนักลงทุนที่มาลงทุนในตราสารหนี้บ้านเราด้วยในหุ้นบ้านเราด้วยอะค่ะ
ผมว่าหลักๆเรื่องนี้จะอยู่ที่เฟดเนาะว่าการลดดอกเบี้ยเขาเนี่ยจะลดเร็วแค่ไหน
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็หยุดเมื่อไหร่ถ้าลดเร็วและหยุดเร็วเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์มัน bottom ได้จริงๆเพราะคนก็จะคิดว่าต่อจากนี้จะไม่ลดแล้วถ้าเอาตามที่เฟดคาดการณ์ปีหน้าปีนี้หนึ่งครั้งปีหน้าหนึ่งครั้งเองเนี่ยผมก็คิดว่าตลาดเองเนี่ยก็คงไม่ได้รอให้ลดจนกระทั่งจบปีหน้าแล้วค่อยมาแข็งหรอก
อืมอืม อืม
เขาคงคิดว่า downside จากนี้ไปมันก็ไม่เยอะแล้วก็ทำให้มันก็น่าจะเริ่มเห็นการแข็งค่าตั้งแต่ปัจจุบันเว้นเสียแต่ว่าเฟดจะมีการส่งสัญญาณเพิ่มว่าเขาจะลดมากกว่าหนึ่งครั้งในปีหน้าเนี่ยในปีนี้เนี่ยก็ทำให้อันนั้นอาจจะต้องมาคุยกันใหม่ว่าดอลลาร์อาจจะยังไม่
อืมอืม ค่ะ
bottom นะฮะ
อืมโอเคค่ะทีนี้เรามาดูกันในฝั่งของ Equity กันบ้างนะคะเพราะว่าเปิดปีมาแล้วก็ยังเห็น performance นะคะของในฝั่งตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐก็ยังพอยืนได้นะคะแต่ความชายเนี่ยมันเกิดขึ้นในตัวของ ฝั่งเอเชียด้วยเหมือนกันปีที่แล้วเราก็เห็นภาพ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยก็เห็น performance ที่ทรงๆตัวได้นะคะแต่ปีนี้ภาพมันจะเปลี่ยนไปไหมนักลงทุนจะมีทางเลือกมากขึ้นหรือเปล่านะคะ
ก็มองว่าปีนี้น่าจะเงินน่าจะเริ่มไหลไปหาทางเลือกอื่นมากขึ้นนะเราเห็นตลาดหุ้นในเอเชียเองเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันหรือแม้กระทั่งแถวบ้านเราอย่างเวียดนามสิงคโปร์เองเนี่ยก็แรลลี่มาตลอดในช่วงครึ่งปีหลังแล้วก็เชื่อว่าปีนี้จะเป็นการต่อเนื่องเพราะว่าเงินก็จะไหลไปหาทางเลือกอื่นที่มันอาจจะยัง
อืม
discount อยู่ถูกกว่าอย่างเช่นหุ้นบริษัท tech ในเอเชียยังถูกกว่า tech ในอเมริกาเองอย่างเงี้ยหรือ supply chain อย่าง semiconductor ในเอเชียเองยังถูกกว่าทางฝั่งอเมริกาเองเนี่ยมันก็จะเห็นเงินที่มันไหลเข้ามาฝั่งนี้มากขึ้นผมก็เลยคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่เงินมาเริ่มกระจายไปที่อื่นมากขึ้นจากที่ สองสาม ปีก่อนไปกระจุกอยู่แถวอเมริกาเยอะนะฮะเราก็น่าจะเห็นเงินที่ไหลมาในเอเชียแต่ว่าเขาคงจะไหลเข้ามาในประเทศหรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่มันเป็นเป็น
ค่ะ
new economy มากกว่าก็ทำให้ไอ้ประเทศที่มันมีนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆอย่างญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันจีนเองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ก่อนเนาะส่วนประเทศอื่นที่ยังเป็นธุรกิจแบบดั้งเดิมเป็นส่วนใหญ่อย่างประเทศเราหรือว่าเพื่อนบ้านเราอันนี้ก็อาจจะมีเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาช้ากว่าผมก็เลยยังมองว่าเออความน่าสนใจเอเชียนั้นมีอยู่แต่มันอาจจะไม่ได้มีเท่ากันเนาะในเชิงของธุรกิจที่มี
อืม
new economy เยอะเนี่ยก็อาจจะมีความน่าสนใจมากกว่าเพราะว่าต้องยอมรับตรงๆว่าการเติบโตของโลกในปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในธุรกิจประเภทใหม่เทคโนโลยี เอ ไอ Semiconductor
อืม
robotic ต่างๆนะมันไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวบริโภคอสังหาริมทรัพย์เหมือนกับที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนนะก็คิดว่านักลงทุนยังหา growth ในอุตสาหกรรมอยู่เพียงแต่ว่าเขาหา growth ที่มันถูกลงกว่าอเมริกาเหนือเท่านั้นเอง
อืมธีมยังคงเป็น growth อยู่แต่เป็น growth ที่ถูกกว่าในฝั่งของอเมริกาเพราะฉะนั้นคุณชาตรีมองว่าในฝั่งของอเมริกาเองค่อนข้างที่จะแพงจนเต็มใกล้เต็ม limit แล้วไหมคะหรือว่าจริงๆมันเต็มไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเราเห็นการ rotate เนาะจากหุ้นขนาดใหญ่ที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยมาเข้าหุ้นในกลุ่ม
โอเค
healthcare บ้างกลุ่มอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ
อา
material โลหะต่างๆบ้างเนี่ยมันเริ่มเห็น rotation ในใน sector พวกนี้ในอเมริกาเหนือในช่วงปลายปีที่ผ่านมาละผมก็คิดว่า
อืม
rotation ลักษณะนี้ก็ยังมีอยู่ไม่ได้หมายว่าตลาดอเมริกาทั้งตลาดมันจะแย่นะฮะแต่ว่าเราจะเห็นเงินที่มันหมุนเวียนอยู่ในตลาดอื่นซึ่งมองระยะยาวเองอาจจะดีก็ได้มันเป็นการทำให้ตลาดมีสมดุลมากขึ้นนะ
อา
จากที่เคยขึ้นมาแรงๆในอุตสาหกรรมแค่เล็กๆอุตสาหกรรมไม่กี่อุตสาหกรรมเนี้ยมันก็จะ diversify ขึ้นนะครับ
อืมโอเคคือเรามองว่ามันเป็นอ่าการ rotate กันเลยนะคะตั้งแต่ในช่วงไอ้นี่แหละปลายปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะไป Healthcare กับตัวของ Material โลหะนะคะอ่ะพอคุยเรื่องโลหะก็ต้องคุยเขาหน่อยนะคะภาพของ Silver ที่ก็ถือว่าเป็น number one เลยนะคะ performance ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะคุณชาตรีภาพของเขานะคะในปีนี้มันจะร้อนแรงต่อไหมเพราะว่าเขาดูเป็น asset ที่เป็นความต้องการของหลากหลายอุตสาหกรรมค่ะ
จริงๆ Silver เนี่ย short supply มาตั้งนานแล้วเนาะน่าจะห้าปีติดกันแล้ว
อืม
demand มากกว่า supply ไม่เหมือนน้ำมันเนาะพูดราคากันแต่ว่า
อืม
Silver เนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่มีการเก็งกำไรสูงมากเราจะเห็นราคา Silver ที่ขึ้นมาหลักเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คิดว่ามันทำให้ ถ้าลงถ้าจะมองสินทรัพย์ลงทุนเองเนี่ยก็ถือว่ามันก็มีความผันผวนสูงเนาะอาจจะต้องระมัดระวังแต่ถามว่าระยะยาวโอกาสที่ทอโอกาสที่ silver มันจะกลับลงไปแบบเดิมเมื่อสองปีก่อนจะค่อนข้างยากเพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ demand มากกว่า supply จริงๆแล้วก็ demand ของ silver เนี่ยมันคืออุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั้งนั้นอ่ะ อี วี แบตเตอรี่ solar panel ต่างๆเองเนี่ยซึ่งพวกนี้มันอยู่ใน
อืม
phase ของการเติบโตหมดซึ่งก็เลยมองว่าภาพของ silver เองระยะยาวมันเป็นขาขึ้นอยู่แต่ระยะสั้นที่มันขึ้นมาแรงๆเนี่ยต้องระวังเรื่องของการปรับฐานอยู่บ้างเนาะ
โอเค ได้เลยค่ะคุณชาตรีวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลคุณชาตรีด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ